ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
งานเข้าซาร่าหลังบอกกักตัวแต่โผล่เที่ยวคาเฟ่จากกรณีที่ดีเจมะตูมติดเชื้อทำให้เพื่อนดาราหลายคนที่ได้พบปะและร่วมงานกับเจ้าตัวถึงกับต้องเข้ารับการตรวจกันยกใหญ่และหนึ่งในนั้นก็มีนักแสดงสาวสายฮาอย่างซาร่า ณรินหรือซาร่า เอ เอฟ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความเสี่ยงหลังร่วมงานกับดีเจดัง ซึ่งเจ้าตัวได้เดินทางไปตรวจหาเชื้อแบบ drive thru ที่โรงพยาบาลรามคำแหงแล้วโดยผลออกมาว่าซาร่านั้นผลเป็นลบซึ่งแสดงว่าไม่พบแต่เจ้าตัวก็ได้ประกาศขอกักตัวเองเพื่อความปลอดภัยและได้ให้กำลังใจดีเจมะตูมด้วยซึ่งล่าสุดก็ดูเหมือนจะมีดราม่าเมื่อโลกโซเชียลได้ออกมาฉะซาร่าว่าไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคมหลังออกปากว่าจะกักตัวแต่กลับมีคนเห็นเจ้าตัวนั่งชิลถ่ายรูปกับเพื่อนอยู่ที่คาเฟ่ซึ่งชาวเน็ตได้เปิดเผยต่อทางร้านได้โทรไปสอบถามกับซาร่าแล้วซึ่งนักแสดงสาวก็แจ้งพบกับดีเจมะตูมแค่ผิวเผินและไปตรวจแล้วไม่พบแต่ที่ชาวเน็ตวิจารณ์หนักก็เป็นเพราะการที่ซาร่าแจ้งจะกักตัวเพื่อความปลอดภัยก็ควรปฏิบัติตามที่พูดไม่ใช่ออกมาแบบนี้เที่ยวเล่นกับเพื่อนตามปกติแบบนี้นั่นเองล่ะค่ะ